สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้พาทุกท่านมายังสะพานขัวฮักขัวแพงนะครับบ้านโนนบอนนะครับ อำเภอวารินชำราบจังหวัด Ubonratchathani นะครับ นี่คือ ขัวฮักขัวแพงนะครับขัวแปลว่าสะพานนั่นเองนะครับขัวฮักขัวแพงก็จะเป็น สะพานฮักสะพานแพงสะพานรักนั่นเองนะครับอยู่ด้านหลังบริเวณของวัดบ้านโนนบอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดิน ไปชมบรรยากาศขัวฮักขัวแพงกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel ครับมาที่ Ubonratchathani นะครับคุณผู้ชมครับพาทุกท่านมาชม สะพานขัวฮักขัวแพงนะครับซึ่ง อยู่บริเวณทุ่งนาด้านหลังวัด บ้านโนนบอนนะครับ จังหวัด Ubonratchathani นะครับก็ บรรยากาศหลังวัดแบบนี้ก็มีทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับแล้วก็มีสะพานที่ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเหมาะกับบรรยากาศมา ถ่ายรูปในช่วงเย็นๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือขัวฮักขัวแพงจังหวัด Ubonratchathani ครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ